รีวิวรถที่ซื้อตอนอายุ 26 แต่แม่งไม่มีใครเชื่อเลยนึกว่ากูถ่ายคอนเทนต์ กระจังหน้าแบบสปอร์ต มีแค่รุ่นโมเดล 3 Performance แถมมีล้อแม็กแดงแบบนี้ด้วย ขอบ 20 โคตรเท่ ขอมาถ่ายใหม่เมื่อวานอยู่ๆแบตกูหมด ความภูมิใจในวัย 26 ปี ออกรถเทสลาต้องเสียอะไรบ้าง รถกูจริงๆ เพื่อนกูยังไม่เชื่อเลยว่ากูออกรถจริง ยางต้องเปลี่ยน เบรกต้องเปลี่ยน อันนี้คือรวมกันเป็นแสนทุกคน กดออกมา นี่อัตโนมัติ เวลาปิดประตู ประตูดูดเบาะขาวอันนี้เสียเงินเพิ่มจากโรงงาน 85,000 อันนี้เรียกว่าพวงมาลัยยกประมาณหมื่นกว่าบาท และอันนี้นะครับทุกคนจอแบบหมุนได้แบบนี้ก็เสียเงินเพิ่มนะครับทุกคน ประกันไม่มีแถมเสียเงินเพิ่มซันรูฟม่านบังแดด เสียเงินเพิ่มเฮนอปอันนี้ติดเพิ่มเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ไว้ควบคุมรถ อันนี้แรปสีมาก็เสียเงินเพิ่มนะทุกคน และที่ชอบเลยทุกคน ออกจากรถมาปุ๊บ นี่เป็นไงได้ยินเสียงไหมทุกคน เสียงเป็ดร้อง นี่กูทำคลิปนี้เดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์อีกนะ ว่า พี่เอามาถ่ายคอนเทนต์หรือเปล่าครับแม่งเลย <laughs> นี่เป็นไง มันไม่หนีบ ความภูมิใจในวัย 26 ปี